นาหังภิกขเว โลเกนะ วิวทามิ โลโกจักโขภิกขเว มยา วิวทติ นะภิกขเว ธัมมวาที เกนจิโลกัสมิง วิวทติ ยังภิกขเว นัตถิ สัมมตังโลเกบัณฑิตานัง อหังปิตัง นัตถิติวทามิ ยังภิกขเวอัตถิ สัมมตังโลเก บัณฑิตานัง อหังปิ ตังอัตถิติวทามิ ภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวขัดแย้งกับชาวโลก แต่ ชาวโลก กล่าวขัดแย้งกับเรา ผู้กล่าวเป็นธรรมจะไม่กล่าวขัดแย้งกับใครๆในโลก สิ่งใดที่บัณฑิตรับรองว่าไม่มี เราก็กล่าวสิ่งนั้นว่าไม่มี สิ่งใดที่บัณฑิตรับรองว่ามี เราก็กล่าวสิ่งนั้นว่ามี สุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายขันธวรรค ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม หก ค่ำเดือนสาม พุทธภาษิตที่ กล่าวในตอนต้นอาจจะยาวสักหน่อยท่านผู้ฟัง เพราะเป็น พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ ทรงกล่าวว่า พระองค์นั้นพูด ไม่ต้องการขัดแย้งกับใคร แต่ว่าคนที่ ไม่เข้าใจหรือคนส่วนใหญ่มักจะขัดแย้งกับคำพูดของพระองค์ พระองค์นั้นกล่าวเป็นธรรม ธรรมะ เป็นของจริงของตรง บัณฑิตกล่าวสิ่งใดว่ามีสิ่งนั้นก็มี สิ่งใดไม่มีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าสิ่งนั้นไม่มีซึ่งตรงกับ สัจธรรมความจริงของชีวิต อันนี้เป็น เรื่องของศาสนา วันนี้จะได้กล่าวในลักษณะของ พระพุทธศาสนา กับสังคม คำว่าสังคมนี่กว้างหน่อย นะเพราะ รวมไปถึง ทุกชาติทุกศาสนา นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะท่าน นำเรื่องของ ศาสนากับสังคมมาพูด เพราะเป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องเจอ ต้องเจอกันทุกคน ต่างที่ว่าใครอยู่ใน แห่งหนตำบลใด ทำหน้าที่อะไร อยู่ในเพศภาวะหรือลักษณะเช่นไรอันนั้นต่างกัน แต่ทั้งหมดก็ เป็นมนุษย์ที่อยู่ในสังคม คนเราจะอยู่ในโลกได้ก็ต้องรู้วิธีเกี่ยวข้องกับโลก เพราะธรรมดาเราก็มีทุกข์อยู่แล้ว แล้วทุกคนก็มองความทุกข์ต่างกัน ท่านที่มีปัญญาก็จะเข้าใจชีวิตเข้าใจความทุกข์แล้วก็อยู่กับมันอย่างเป็นธรรมดา เพราะธรรมชาติก็คือกฎของธรรมดา คนที่ไม่ยอมรับกฎของธรรมดาก็จะมีความทุกข์มาก คนที่เข้าใจกฎธรรมดาของชีวิตก็จะมีความทุกข์น้อย แล้วคนส่วนใหญ่ก็ ถ้าไม่ศึกษาธรรมะก็มักจะ ฝากความคิดความเชื่อไว้กับเรื่องของโชคชะตา ฟ้ากำหนด แต่คนที่เข้าใจหลักศาสนาโดยเฉพาะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเข้าใจโลกตามความเป็นจริง ที่เราเรียกว่าโลกธรรม สุขบ้างทุกข์บ้าง ถ้าหากว่าปฏิบัติได้ถูกต้อง ความทุกข์ก็ มีน้อย หรือ ปฏิบัติอย่างสูงสุด จนทุกข์หมดทุกข์ไม่มี อันนั้นคืออริยบุคคล เอาละแต่เราก็ เป็นส่วนใหญ่เป็นปุถุชนคนธรรมดาก็ต้องเรียนรู้ ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือสุขโลกกระทำหรือธรรมประจำโลก ได้ลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทา ทุกข์สุขธรรมดา เป็นของประจำโลกเราหนีไม่พ้น ถ้าหากว่ายังมีชีวิตอยู่ หนีไม่พ้น ท่านทั้งหลายก็คงจะเห็นชัด ว่าเวลามีความเสื่อมก็จะเศร้าโศกเสียใจ เวลาสมปรารถนาก็จะมีความอิ่มใจสุขใจพอใจ นี่ก็เป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นกับทุกคน ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจฉิมวัย เป็นธรรมดาของโลกอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้อง ทำความเข้าใจในเบื้องต้น แล้วทุกวันนี้นี่ คนมาเจอกันโดยมากก็จะ พบเจอสิ่งที่ขัดใจมาก เนื่องจากว่า เจอกันได้ง่าย แม้ว่าตัวอยู่คนละที่ แต่สังคมเดี๋ยวนี้มันแคบด้วยโซเชียลมีเดีย เจอกันทาง หน้าเฟซหน้าไลน์บางครั้งก็ มีการไม่พอใจกัน อืม มีการ วิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆนานาก็จะเกิด การผิดใจขัดใจแล้วก็ด่าทอกันก็มีให้เห็น <laughs> นี่ถึงขั้นฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลก็มีมาหลายกรณีแล้ว นี่เพราะอะไร เพราะว่าคนส่วนใหญ่นี่ไม่เข้าใจโลกธรรมตามความเป็นจริงแต่ถ้าท่านที่เข้าใจก็จะรู้ว่า บุคคลที่มา นินทาว่าร้ายเปรียบเสมือนคนที่มาทดสอบ ทดสอบกำลังจิตกำลังใจกำลังปัญญา เหมือนที่ท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านได้ให้บทกลอนไว้หนึ่งว่าอันศัตรูคือผู้จู่มาสอบไล่ ให้รู้ได้ว่าเรามีดีเท่าไหน หรือดีแต่จะโกรธยืนเป็นฟืนไฟ บังคับใจไว้ไม่อยู่สักครู่เดียว อันศัตรูคือผู้สรรสวรรค์ให้ ตรงที่ได้มีจิตคิดเฉลียว ว่าอดกลั้นนั่นแหละนะเป็นพระเที่ยว ไม่อดเลี้ยวไปเป็นมารพร่านนรก อันศัตรูคือผู้สอนสัจธรรม ว่าอาฆาตนั้นคือน้ำสกปรก อย่าเก็บไว้ในใจให้ใจฟก จะเวียนวกว่ายสงสารนานนักเอ่ย เพราะเหตุนั้นเนี่ย ศัตรูเปรียบเสมือนผู้ให้ ให้เราได้มีสติให้เราได้ใช้ปัญญา ว่าโลกมันก็เป็นเช่นนี้ ไม่มีใครที่จะถูกใจเราไปทุกอย่างทุกคน จึงต้องทำความเข้าใจ ในฐานะที่เรานับว่า เป็นผู้เดินตาม พระพุทธเจ้า เป็น เป็นศิษย์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า จึงต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาชีวิต ทุกเวลานาที ให้ ยึดหลักของอนิจจังไม่เที่ยงทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้อนัตตา หาความเป็นตัวตนความเป็นแก่นสารแท้จริงไม่มี เพราะฉะนั้นจึงต้อง ทำความเข้าใจเมื่อเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะมี สมาธิที่ เข้มแข็งมากขึ้น อยู่ในโลกอย่าง ไม่กระเทือนเท่าไหร่เมื่อถูกโลกธรรมมากระทบ ก็จะมีความเข้มแข็ง เนี่ยจิตใจสำคัญมาก ต้องทำความเพียรไปตลอด จริงๆแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีมาตั้ง สองพัน กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล สังคมก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆเรื่องนี้ก็น่าคิดและศรัทธาเชื่ออย่างเต็มเปี่ยมนะท่านหวังว่า พระพุทธศาสนานี้เป็นของจริงของแท้นี่ สองพัน กว่าปีแล้ว ยังอยู่ แต่สังคมนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ถ้าครั้งพุทธกาลเขาเรียกว่าดินแดนชมพูทวีป ประวัติศาสตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอด การเมืองในสมัยนั้นก็โดยมากจะเป็นการ แย่งชิงแคว้นแย่งชิงเมืองกัน ไม่ว่าจะเป็น แคว้นที่เราเคยศึกษาในพุทธประวัติเช่นอังคะมคธกาสีโกศล วัชชีมัลละเหล่านี้ ก็มีการแย่งชิงกันมาตลอด แคว้นที่ใหญ่ๆในครั้งพุทธกาลก็เช่นแคว้นมคธแคว้นโกศลแคว้นวัชชีแคว้นวังสะ อวันตี นั่นก็คือ การปกครองที่มีชื่อปรากฏอยู่ ในประเทศไทยเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ตามยุคตามสมัย เช่นสมัยราชธานีสมัยการปกครองแบบราชวงศ์ การปกครองตามลำดับพระนามของพระมหากษัตริย์ การ ศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะทำให้เราเข้าใจความเปลี่ยนแปลง แต่เห็นชัดว่ามันเป็น กฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างเช่นว่าในประเทศไทยในกรุงสุโขทัยก็ วิถีชีวิตของคนเป็นรูปแบบหนึ่ง ถัดมาก็กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี แล้วก็ยุคของเรายุคนี้เรียกว่ากรุงรัตนโกสินทร์ นี่ ท่านผู้ฟังก็น่าจะเคย ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของชาติไทยมาบ้าง ว่าสมัยไหนมีความเป็นอยู่อย่างไรแต่ทุกยุคทุกสมัย สิ่งที่เหมือนกันก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าคนในยุคนั้น จะนำพระธรรมคำสอน บทไหนหมวดไหนหรือว่ารูปแบบไหนมาใช้ ให้เข้ากับกาลสมัยโอกาสนั้นๆนะ หรือว่าเท่าที่ท่านผู้ฟังคงจะย้อนรำลึกได้เชื่อว่าผู้ผู้ฟังส่วนใหญ่ที่ฟังรายการ จากสถานีนี้โดยมาก น่าจะเกิดทันในยุค ตั้งแต่รัฐบาลไหนอะประเทศไทย ถ้าเป็นบุคคลที่เราพอจะนึกชื่อกันออกก็สมัยท่านชวนหลีกภัย ท่านบรรหารนี่ท่านบรรหารไม่อยู่แล้ว พลเอกชวลิตยงใจยุทธ พันตำรวจโททักษิณชินวัตร รัฐบาลพลเอกสรยุทธจุลานนท์ ท่านสมัครสุนทรเวช ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ท่านสมชายนี่เป็นนายกได้ ไม่กี่วันนะนะตอนนั้นมีปัญหาทางการเมืองจริงๆ ปัญหาทางการเมืองก็มีทุกยุคทุกสมัย เสื้อเหลืองเสื้อแดง ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็มาถึงนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้สองสมัยแล้วแปดปีแล้ว <laughs> เนี่ยเราพอนึก ชื่อของนายกได้กันอยู่ว่ามีใครกันบ้าง ในทุกยุคทุกสมัย ท่านผู้ฟังลองคิดดูว่า พระพุทธศาสนานั้นถูกนำมาใช้มากน้อยแตกต่างกันไปแล้ว นำมาใช้ในบริบทที่แตกต่างกัน เนี่ยก็คือ คนในในสังคมมีส่วน ว่าต้องการให้ประเทศเป็นแบบไหน จะสังเกตได้ว่ายุคใดสมัยใดที่นำพระพุทธศาสนามาใช้มากยุคนั้นสมัยนั้น ประชาชน คนในประเทศก็จะมีความสงบสุขมาก แต่เมื่อไหร่ที่ละเลยละเว้นหรือว่าห่างเหินจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ยุคนั้นประเทศชาติบ้านเมืองจะมีความวุ่นวายมาก นะ เนี่ย ทีนี้ถ้าเราจะย้อนไปในครั้งพุทธกาลหรือว่ายุคของพระพุทธเจ้า ที่มีการปกครองยิ่งใหญ่ เมืองที่ยิ่งใหญ่เช่น สาวัตถีพระเจ้าแผ่นดินชื่อว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล แคว้นวังสะเมืองโกสัมพี พระเจ้าแผ่นดินชื่อพระเจ้าอุเทน แคว้นอวันตีหรือเมืองหลวงชื่ออุเชนี พระเจ้าแผ่นดินชื่อว่าพระเจ้าจันทปัชโชต บรรดาแคว้นใหญ่ๆเหล่านี้นี่ แคว้นมคธกับแคว้นโกศลมีอำนาจมาก ที่มีอำนาจมากเพราะว่ามีการปกครองด้วยธรรมะ แบบสามัคคีธรรม ถ้าปัจจุบันก็เหมือน การปกครองแบบ ประชาธิปไตย เนี่ย แต่ว่า ในครั้งนั้นนี่นอกจากจะมีการปกครองแบบสามัคคีธรรมแล้วก็จะมีการปกครองแบบ อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด คำว่าเผด็จการยังไม่มีตอนนั้น เขาจะใช้ ถ้าใกล้เคียงในประเทศไทยคงจะเป็นคำว่า สมบูรณาญาสิทธิราชย์อำนาจ การตัดสินใจอยู่ที่พระราชา นะ อย่างเช่นในยุคของพระเจ้าวิทูตภะ ที่พระองค์ทรงยกกองทัพไป ปราบปรามหรือ ฆ่า คนแคว้นอื่นจำนวนมาก เนี่ยในตอนนั้นเนี่ย ก็มีการสู้รบกันเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการรบพุ่ง แต่ว่า แคว้นใดที่ใช้สามัคคีธรรมในแคว้นนั้นจะมีความเข้มแข็งและก็มีความสงบสุขไปพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่นเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงขอพระราชธิดาของพระเจ้าสักยะมาเป็นพระมเหสี เพื่อจะได้เป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้า พวกเจ้าสักยะทั้งหลายก็ยกเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาในสันถาคาร สันถาคารนี่เป็น ภาษาธรรมะถ้าภาษาของ ปัจจุบันของญาติโยมก็คือสภาที่ประชุม สันถาคาร ในครั้งนั้นก็มีการ ตัดสินกันด้วยมติถือเอาเสียงส่วนใหญ่ เนี่ย เนี่ยใช้เริ่มใช้การตัดสินแบบประชาธิปไตยเข้ามาแล้ว หรืออย่างแคว้นมัลละตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พวกกษัตริย์มัลละก็ไปประชุมกันที่สันถาคารเหมือนกัน มีการพิจารณากันว่าการปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั้นจะจัดงานหรือว่า จะ มีพิธีที่เกี่ยวกับสรีรศพอย่างไรกัน จะต้องมีการเตรียมการอย่างไรบ้าง หรือตอนที่พระอานนท์ ไปแจ้งข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ก็ได้มีการประชุมที่สันถาคาร เนี่ย ก็มี เจ้าวัชชี หรือผู้นำที่ทำการปกครองในเวลานั้นนี่ ตาม ตามประวัติก็คือมีตั้ง เจ็ดพัน กว่าองค์นะ ได้มีการประชุมกันเป็นวาระวาระ ปัจจุบันก็เหมือนกับมีประธานที่ประชุมมีสส ได้พิจารณา ยกร่างกฎหมายการ วิเคราะห์ ตัวบทต่างๆในการปกครอง และการแย่งชิงอำนาจก็มีมาอยู่ตลอด แบ่งเป็นฝ่ายสมบูรณาสิทธิราช ฝ่ายประชาธิปไตย นี่จะเห็นได้ว่าแคว้นวัชีเป็นแคว้นเดียวที่มีความเข้มแข็งมาก นะ ในยุคนั้นนะที่มีการล่าเมืองการรบพุ่งกัน ถามว่าทำไมแคว้นวัชีจึงมีความเข้มแข็งมากเพราะ แคว้นวัชีนี่ ปกครองแบบสามัคคีธรรม เน้นเรื่องสามัคคีธรรม เนี่ยและทั้งหมดทั้งมวล ที่กล่าวมาท่านวัง พระพุทธเจ้าของชาวเรานี่เกิดขึ้นในยุคนั้นสมัยนั้นที่บ้านเมืองมีการ เปลี่ยนแปลงการต่อสู้ การแย่งชิง การที่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางการเมืองเช่นนี้นี่ แสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนทุกชั้นในสังคม ไม่ว่าจะเป็นชั้นต่ำสุด ที่สมัยปัจจุบันก็เรียกว่าชนชั้นรากหญ้า ไปจนถึง กระทั่งชนชั้นสูงสุด พระราชามหากษัตริย์ พระองค์ก็สามารถเข้าถึง และนำหลักธรรมคำสอนไปให้คนเหล่านั้น ทุกชนชั้นได้นำไปใช้ให้เหมาะกับภาวะของตนของตน ส่วนการแย่งชิงอำนาจการปกครองก็เป็นเรื่องปกติ จึงกล่าวได้ว่า พระพุทธศาสนากับการเมืองนี่เป็นเรื่องที่หลีกหนีกันไม่พ้น ต้องทำความเข้าใจว่า บางคนบอกว่า พระหรือว่าศาสนานี่ควรจะแยกออกไปจาก การเมืองเลยมันเป็นไปไม่ได้ เอายกตัวอย่าง เอาสมมติว่า มี การเมืองสองขั้ว เขามาขอใช้พื้นที่ ของสำนักของวัดหรือ สถานที่ที่ เป็นเขตปฏิบัติธรรมเช่นเคยมีมาแล้ว ในยุคเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพัน ห้าสิบ กว่าๆที่มีประเทศไทยเรามีการ แบ่งแยก ขัดแย้งกันเรื่องเสื้อเหลืองเสื้อแดง ในตอนนั้นนี่วัดของอาจารย์เจ้าคุณพยอมวัดสวนแก้ว ก็มี ญาติโยมที่บอกว่าเป็นเสื้อแดง ไปใช้พื้นที่บริเวณวัดในการ ปราศัยทางการเมือง จนชาวบ้านหรือว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ ติฉินนินทาท่านเจ้าคุณ พระราชธรรมนิเทศหรือท่านอาจารย์เจ้าคุณพยอมว่าไปเป็นพระเสื้อแดงแล้ว บางคนด่าถึงขั้นเรียกไอ้เรียกอะไรก็มี เนี่ย ทีนี้ในภายหลังท่านอาจารย์พยอมท่านมา มาพูด ตอนที่มีปัญหาใหม่ๆท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์ แม้จะโดนด่าแต่ท่านก็ได้ ได้ปลีกได้ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างเพื่อลด ความร้อนแรงทางการเมืองแต่ภายหลังเมื่อเหตุการณ์มันเบาบางหรือว่าสงบลงท่านก็ ให้สัมภาษณ์ให้ข่าวว่า จริงๆท่านไม่ได้ไปเข้าเป็นเสื้อแดงหรือเสื้อเหลืองนะ แต่ทีนี้ท่านบอกว่าวัดนี่เป็นที่สาธารณะ เมื่อประชาชนเขาใส่เสื้อสีแดงมาเขามาขอใช้พื้นที่ ท่านจะห้ามมันก็ห้ามไม่ได้ ในขณะเดียวกันท่านบอกว่าเวลาคนเสื้อเหลือง มาเข้ามาในวัดเป็นจำนวนมากๆท่านจะห้ามคนเข้าวัดก็ห้ามไม่ได้ แต่ทีนี้ท่านก็ ก็บอกเขาแล้วว่า อย่าใช้วัดเป็นพื้นที่ในการขัดแย้ง ตอนแรกเขาก็รับปากดี แต่ว่าสุดท้ายแล้ว การเมืองมันมีความร้อนแรงท่านก็ห้ามไม่ได้ อันนี้ที่กล่าวมายกตัวอย่างอย่างนี้ท่านผู้ฟังก็คือ เนี่ยจะบอกว่า จะให้ศาสนากับ การเมืองนี่ แยกกันไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนี่มันทำไม่ได้หรอก เพราะว่า อย่าลืมว่า พระคุณเจ้าที่อยู่ตามวัดต่างๆท่านก็เป็นเป็นมนุษย์เป็นคนยังต้องเกี่ยวข้องกับญาติโยม บริษัทสี่ก็ต้องมี ภิกษุ ภิกษุณีไม่มีละ อุบาสกอุบาสิกา เนี่ยอุบาสกอุบาสิกา เราจะไปให้เขา แบ่งแยกชัดเจนว่า การเมืองส่วนการเมืองวัดส่วนวัดเขาก็ทำไม่ได้แต่ว่าบางเวลาเขาก็ต้องการ ที่พึ่งทางใจเขาก็เข้ามาวัดแต่บางเวลาเขาก็ต้อง มี หน้าที่ในทางบ้านเมือง แต่ทีนี้การทำหน้าที่ย่อมมีความเห็นต่าง พอความเห็นต่างเกิดขึ้นมากๆก็กลายเป็นความแตกแยกเพราะฉะนั้นศาสนานี่แหละ ที่จะเป็น จะใช้คำว่ากาวใจไหมหรือว่าศาสนานี่จะเป็นเครื่องเป็นหลักดีกว่า จะเรียกว่าศาสนาเป็นหลักที่จะทำให้คนมีความสามัคคี ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้น จะทิ้งศาสนาไม่ได้นะการเมือง อ่ะ ทีนี้กลับมาพูดกันต่อว่า ระบอบประชาธิปไตย กับระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชนี่อะไรดีกว่ากัน จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองระบอบนี้ มีการปกครองที่มุ่งหมายจะให้คนที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเพียงแต่ว่าอำนาจ อำนาจส่วนหนึ่งนี่ไปอยู่กับคนเพียงกลุ่มเดียวหรือส่วนน้อย กับอำนาจ แบบหลังนี่ จะไปอยู่กับคนจำนวนมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงระบบ เราจะชี้ชัดไม่ได้ว่าระบบไหนดีกว่าระบบไหน แต่ สองระบบนี้ระบบไหนที่มีธรรมะเข้าไปมากกว่าระบบนั้นย่อมดีกว่า ท่านผู้ฟังเข้าใจไหม สองระบบเนี่ยไม่ว่าหรือว่าหลายระบบก็ได้ จะเรียกระบบอะไรก็ตามแต่ ระบบไหนที่มีสามัคคีธรรม ระบบนั้น ย่อมมีความดีเพราะ คนในสังคมนี้อยู่กันอย่างมีระเบียบวินัย มีความพร้อมเพรียง ไม่เบียดเบียนกันไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น ทีนี้ เมื่อไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น การที่จะเอาชนะกันแน่นอนว่าในสังคมนี้ย่อมมีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจ การแข่งขันในเรื่องของผลประโยชน์มันต้องมีอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ ทีนี้การแข่งขันก็จะเมื่อมีหลักธรรมเข้าไปเกี่ยวข้องนี้ การแข่งขันก็จะเป็นไปโดยโดยธรรม หมายความว่ามีกฎมีกติกา ว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน อะไรที่ รุกล้ำก้ำเกินในส่วนของบุคคลอื่นไม่ควรทำ อะไรก็ตามที่เขาเปิดให้มีการ แข่งขันกันอย่างเสรี หรือว่าชอบธรรมอันนั้นทำได้ เพราะว่ามนุษย์นี่เกิดมาแล้วนี่ต้องมี การอยู่ร่วมกันเพราะการตัดสินที่ดีก็คือต้องมีการแข่งขัน ทีนี้ผู้ชนะ ก็เมื่อชนะแล้วก็ต้อง ชนะโดยธรรมเหมือนกับการแข่งขันกีฬาแหละ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ลักษณะคล้ายๆกันนี่คือ การปกครองโดยธรรม เอาทีนี้ จะสรุปแล้วจะสรุปว่าการที่แคว้นวัชชีนี่ แคว้นวัชชีเขามี ความเข้มแข็งนี่ด้วยหลักธรรมอะไร จริงๆแล้วในเรื่องนี้นี่นำมากล่าว สองสาม ครั้งแล้ว ก็คือหลักของอปริหานิยธรรมนั่นเองท่านผู้ฟัง แคว้นวัชชีนี่เขาจะมีการประชุมกันเนืองนิดประชุมกันบ่อยๆเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม เวลาจะเลิกก็พร้อมเพรียงกันเลิก และทำกิจที่ควรทำ แล้วถือมั่นในวัชชีธรรม วัชชีธรรมของชาววัชชีในครั้งก่อนก็คือ ไม่ล้มล้างบัญญัติที่ตั้งไว้แล้ว แล้วก็ไม่บัญญัติเพิ่มเติมหลักบัญญัติใหม่ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าในตอนที่ตกลงกติกาไว้ตอนต้นนั้น มีผู้หลักผู้ใหญ่เขารู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาต่างๆก็คิดว่าดีที่สุดแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนใหม่เกิดขึ้นเข้าไปใน การปกครองแล้วคิดจะไปเปลี่ยนแปลง บางครั้งนี่ความรู้เท่าทั่วถึงนี่ไม่เพียงพอ เขาก็เลยยึดหลักว่า ไม่ล้มล้างบัญญัติเดิมไม่เพิ่มเติมบัญญัติใหม่ ซึ่งตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าไม่บัญญัติพุทธพจน์ใหม่ แล้วก็ไม่แก้ไม่ลบพุทธพจน์ที่ทรงวางไว้แล้ว หลักคำสอนจึงยืนยงคง ท่วนมาได้ถึง สองพัน กว่าปี ประการต่อมา เคารพนับถือฟังคำสั่งสอนเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ที่ควรเคารพ ย้ำว่าที่ควรเคารพนะ เพราะผู้ใหญ่บางท่านก็อาจจะไม่มีคุณธรรมเพียงพอ แต่ถ้าผู้ใหญ่ท่านใดมีคุณธรรมสูง ก็ควรจะเคารพและเชื่อฟังคำของท่าน ประการต่อมาให้ความอารักขาคุ้มครองแก่สตรี ให้ อยู่อย่างสงบไม่ถูกข่มเหงไม่ถูกรังแก เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่ายุคใดสมัยใด สตรีหรือผู้หญิงที่เป็นเพศที่อ่อนแอ เพราะฉะนั้นแคว้นวัชชีเขาจึงให้ความสำคัญในข้อนี้ ว่าให้การรักษาคุ้มครองแก่สตรี หรือถ้าพูดให้ดูดีหน่อยก็เรียกว่าให้เกียรติผู้หญิง <laughs> นะให้เกียรติเพศแม่เนี่ยจึงเป็นคุณธรรมที่น่า ชื่นชมของชาววัชชีด้วยข้อนี้ ประการต่อมาเรียกว่าเคารพบูชาสักการะเจดียสถาน ปูชนียสถานหรืออนุสาวรีย์ ตรงนี้มันเชื่อมโยงไปถึงความกตัญญูกตเวที ได้รู้ประวัติศาสตร์ อย่างเช่นของชาติไทยเราก็เหมือนกัน การที่มีอนุสาวรีย์ต่างๆทั่วทุกจังหวัด เจ็ดสิบกว่าจังหวัดนี่มีอนุสาวรีย์ เรียกว่าเกือบทุกจังหวัด หรือว่าบางจังหวัดที่มี พื้นที่พิเศษ เช่นอะไรเช่นที่สิงห์บุรีที่ แถว แถวภาคเหนือ เชียงใหม่เชียงราย หรือว่าที่สุพรรณบุรี แดนที่ พระเจ้านเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้านเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่กอบกู้เอกราชต่างๆ ก็มีอนุสาวรีย์มีปูชนียสถานสำคัญ เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลัง ได้รำลึกถึงคุณงามความดีความเสียสละของบรรพบุรุษเหล่านั้นเนี่ยต้องเคารพต้องบูชา และ ประการสุดท้าย ให้ความอารักขาแก่ผู้ที่บริสุทธิ์ หมายความว่า ผู้ที่มีคุณธรรมเป็นหลักใจของประชาชน คำว่าผู้บริสุทธิ์ในความหมายครั้งพุทธกาลหมายถึงนักบวช เพราะว่า ไม่ว่าบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรนี่ คนในสังคม ปัจจุบันก็เหมือนกัน โดยมากท่านผู้ฟังสังเกตว่าถ้าคน มีความกลุ้มอกกลุ้มใจ ชีวิตมีปัญหาโดยมากจะหันหน้าเข้าวัด แล้วพระคุณเจ้า ท่านพระอาจารย์ต่างๆท่านก็จะให้ความรู้ให้คำแนะนำ หรือในหลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ว่าบอกทางสวรรค์ให้แก่ให้กับทายกทายิกา เนี่ย นี่มีมาตั้งนานแล้วนะ สองพัน กว่าปีแล้ว ชาววัชชีก็ถือหลักข้อนี้ ว่าต้อง ปกป้องคุ้มครอง พระภิกษุนักบวช นี่คือหลักที่ทำให้วัดชีมีความเข้มแข็งมีความพร้อมเพรียงมีความสามัคคีและก็ไม่เสื่อม ศัตรูหมู่อมิตรผู้ปองร้ายก็ทำลายไม่ได้ แต่สุดท้ายนี่ตามประวัติก็บอกว่า วัดชีถูกทำลายเพราะว่า มีการยุยงให้มีการแตกความสามัคคี หนอนบ่อนไส้ แต่ก็คงไม่ไม่กล่าวลงรายละเอียดนะเพราะว่าเวลาจะไม่เพียงพอ อ้าวทีนี้ เมื่อมาพูดถึงการปกครอง จะเห็นได้ว่าการปกครองทุก ประเภท เน้นเรื่องของธรรมะ เน้นเรื่องการปกครองเน้นเรื่องของธรรมะ สังคมประเทศจะมีความรุ่งเรืองได้ก็ต้องมีธรรมะ ถ้าสรุป ให้ได้สักห้าข้อก็คือ ต้องเคารพบูชาธรรมเป็นใหญ่ แล้วก็ต้องปกครองกันด้วย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยท่านผู้ฟังก็คงเคยได้ยินคงเคยได้ยินว่าปัจจุบันหรือว่าหลายปีมาแล้ว สัตว์หลายประเภทนี้ได้รับการสงวนการคุ้มครอง เนี่ยเนี่ยจึงมีความเมตตาอยู่ในตัว แล้วไม่ประพฤติผิด ใน ในศีลธรรมเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นแว่นแคว้นของตนหรือว่าไม่ไป ก้าวล่วง การปกครองของแว่นแคว้นอื่นๆเนี่ย แล้วเมื่อมีผลประโยชน์เกิดขึ้นนี่ ต้องมีการแบ่งปัน จะไม่ทำให้ใคร ก่อนหน้านี้ก็จะมีคำหนึ่งที่บอกว่า ไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังท่านผู้ฟังก็คงเคยได้ยินนะ นี่ก็เหมือนกัน เราต้องเฉลี่ยแบ่งปันผลประโยชน์ให้ให้ทั่วถึง แต่ยุคปัจจุบันนี้ก็คงได้ยินเรื่องของ สังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือคนจนช่วยเหลือคนพิการช่วยเหลือคนแก่คนเฒ่าชรานี่ต้องเข้าถึง การปกครอง แล้วก็ใช้ปัญญาในการ อยู่ร่วมกัน ถ้าเป็นผู้นำก็ใช้ปัญญาในการบริหารประเทศบริหารบ้านเมือง นี่ประชาธิปไตยอย่างนี้จึงถือว่า เป็นประชาธิปไตยที่ดี เอาละเวลาหมด วันนี้พูดถึงสาระ พุทธธรรมกับการเมืองเยอะหน่อยแต่ว่าไม่ได้ เลือกข้างเข้าข้างธรรมะนี่เป็นกลางๆอยู่กับทุกคนทุกท่านเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังก็ขออนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาทุกทิพาราตรีกาลพบกันใหม่ครั้งวันพรุ่งนี้เวลาเดิมเจริญพร